โอ้ยรับไม่ได้อีกแล้วครับ โอ้ยเซฟไว้ด้วยขาครับผม
ง่ายๆเองง่าย
โอ้ยเซฟไว้ได้อีกแล้วครับด้วยชกครับ
แปะแปะมา
โอ้เซฟไว้ด้วยหูดาก
ลูกนี้ผมยิงดีแน่
เออเอาบอลข้างไว้ทั้งนี้ไหมไอ้น็อต
โอ้ยเซฟไว้ด้วยกะละมังกะละแมครับผม
เออลืม โอ้ผู้รักษาประตูแลบลิ้นหอบสติกา เอีย เออเนี่ยสิหำโอ้โหได้เป่ายิง
เฮ้ยจับประตูแป๊บเดียวไข่ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเอ้ยลูกฟุตบอลเข้าใจผิดขอโทษ โอ้เซฟไว้ด้วยขาครับผม เซฟไว้ด้วยดากครับผมผู้ขี้ โอ้โหซักเบาด้วยครับผม
สัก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 เบา